สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการในช่วงของ Auto Talk นะฮะทาง FM 96.5 คลื่นความคิดครับท่านอยู่กับผมเอกรินทร์วาสนาส่งนะครับทุกวันอังคารเวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มนะครับแล้วก็นำเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับมานั่งคุยกันที่นี่ครับก็จะมีทั้งเรื่องยานยนต์ปกติยานยนต์ไฟฟ้าพลังงานทดแทนบ้างอะไรบ้างนะรวมไปถึงบางทีอาจจะออกไปอวกาศบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องที่ เอามาแบ่งปันกันก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับนะฮะเรามีข่าวคราวเรื่องราวเยอะแยะมากมายมาพูดคุยกันนะครับช่องทางการติดต่อสื่อสารของเรานะครับก็มีช่องทางของ Twitter นะครับถ้าใครที่ใช้ Twitter มานานเนี่ยก็ แอดผมเข้าไปได้หรือไป follow กันได้นะครับที่ @ ดร.เอกรินทร์นะฮะ DREKARIN นะครับถ้าเป็น Facebook นะฮะก็ต้องไปที่ Auto Talk FM 96.5 นะครับก็เสิร์ชหาคำว่า Auto Talk FM 96.5 ก็สามารถที่จะมาติดตามข่าวสารนะเยอะแยะมากมายนะครับที่ผมเอาไปโพสต์ไว้ นะครับแล้วก็แน่นอนช่องทางของ ถ้าเป็นช่องทางของ Instagram นะก็หา @ เอกรินวีนะฮะ EKARINV TikTok ก็เอกรินวีเหมือนกันครับ EKARINV นะครับก็วันนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาที่เราพูดคุยกันกันแล้วกันนะวันนี้มีหลายเรื่องนะผมขอยกตัวอย่างในAuto Talk ก่อนนะครับใน Facebook ของ Auto Talk นี่ก็จะมีทั้งเรื่องของ EA ครับ นะ กลุ่มพลังงานบริสุทธิ์นะครับก็เพิ่ง จับมือกับพันธมิตรจีนนะฮะที่ ผลิต รถไฟแล้วก็เขาเอา รถไฟฟ้ากับรถไฟมารวมกันเป็นรถไฟไฟฟ้าแบบที่ไม่ต้องใช้ระบบจ่ายไฟ จากระบบรางหรือระบบสายเหนือหัวนะครับก็กลายเป็นรถไฟฟ้าที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ นี่ล่าสุดนะทางกลุ่มพลังงานบริสุทธิ์เขาบอกว่า หัวรถจักรพลังงานไฟฟ้าของ CRRC ต้าเหลียนนะครับก็เป็นผู้ผลิต รถไฟรายใหญ่ของจีนนะครับก็ส่งมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเตรียมทดสอบ เรื่องของการสับเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีบางซื่อ นะภายในปีนี้แหละนะครับแล้วก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าใส่แบตเตอรี่เต็มตามสเปคเขาเนี่ยนะครับ รถไฟขบวนนี้จะเป็นหัวลากเลยนะสามารถวิ่งได้ระยะทางถึง150ถึง200กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถประหยัดต้นทุนพลังงานได้มากกว่า 40% เมื่อเทียบกับหัวรถจักรดีเซลนะฮะแล้วก็แน่นอนก็สอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ Asian Logistics Hub ของไทยแล้วก็ภูมิภาคด้วย ย้อนกลับมาเรื่องนี้ก่อนบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมพูดถึงเรื่องนี้นะถ้าใครที่ติดตาม ข่าวสาร ผ่านรายการ Auto Talk อยู่เป็นประจำเนี่ยคงจะพอรับทราบนะครับว่าผมเคยเอาเรื่องรถไฟ ที่มีปัญหา ที่จะวิ่งเข้าไปในชานชาลาที่สถานีบางซื่อเนี่ยนะฮะสถานีกลางบางซื่อเนี่ยเพราะว่า เดิมหัวรถจักรของเราเนี่ยเป็นหัวรถจักรดีเซลนะเป็นรถไฟฟ้าดีเซลรางนะพูดง่ายๆนะครับ พอเป็นหัวรถจักรดีเซลเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาวิ่งเข้าไปในชานชาลาเนี่ยมันก็จะ ปล่อยควันพิษนะออกมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่า พอมันเป็นสถานีเก่าไม่เป็นไรนะถ้าเป็นสถานีหัวลำโพงมันก็เป็น open air เปิดโล่งๆนะครับแต่ถ้าเป็นสถานีกลางบางซื่อเนี่ยมันเป็นสถานีที่ถูก ปิดนะฮะแล้วก็มีระบบปรับอากาศมีอะไรต่างๆแล้วก็มีหลายชั้นด้วยนะครับ พอมีหลายชั้นเนี่ยไอสิ่งที่จะตามมาก็คือว่า ถ้ามีรถที่เป็นดีเซลรางปกติเนี่ยวิ่งเข้าไปก็จะมีหูควันขโมงเวลาสตาร์ทแล้วก็เวลาวิ่งเร่งเครื่องออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้ปัญหามลพิษทั้งหลายได้เข้าไป ไป หมักหมมอยู่ในชานชาลา ซึ่งแน่นอนก็ทำให้เกิดปัญหามลพิษแล้วก็เกิด ปัญหาสุขภาพของคนที่อยู่ในชานชาลาได้ สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ก็คือทำอย่างไรเราจะให้รถที่เป็น ที่ลากขบวน เข้าไปในสถานีเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าซึ่งอันนี้ผมเคยคุยกับทางรองผู้ว่าการไฟฟ้าเมื่อเป็นปีแล้วล่ะครับนะแล้วก็พยายามคุยกับบริษัทเอกชนหลายบริษัทว่าคอนเซปต์เนี้ยน่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ทำให้เราไปรอดโดยที่ไม่ต้องไป modify สถานีกลางบางซื่อให้มันมีระบบดูดควันพิษอะไรวุ่นวายก็คือเอาระบบ รถไฟฟ้าที่วิ่งไม่ต้องไกลแต่เป็นการลากขบวนรถดีเซลรางเข้าไปในชานชาลาสแทนนะโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องว่าง่ายๆเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของหลายคนนะฮะที่เข้าไปพยายามคุยกับทางการรถไฟแห่งประเทศไทย นะและสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าแหมต้องยอม EA เขาแล้วครับ EA เขาก็มีไอเดียในลักษณะแบบเดียวกับที่ผมคิดแล้วก็เขาคุยกับบริษัทจีนเลยนะครับก็คือ CRRC ต้าเหลียนซึ่งก็เป็นผู้ผลิตรถไฟฟ้ารายรถไฟเนี่ยรายใหญ่ แล้วเขาก็ต่างคนต่างมีความชำนาญคนละแบบนะฮะทาง CRRC ต้าเหลียนก็ผลิตตู้รถไฟ แล้วก็ ผลิตรถไฟที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อยู่ในตัวหัวลากมันเอง นะครับในขณะที่ บริษัท ของไทยเราก็คือ EA เนี่ยเขามีความถนัดในการทำระบบชาร์จเร็ว Charging Station ระบบ Quick Charge ที่เขาใช้กับเรือที่วิ่งอยู่ใน แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้วนะครับหรือว่าวิ่งทำให้กับรถนะที่เป็นรถบัสรถทรัคที่เขากำลังออกแบบก็แล้วแต่เนี่ยนะ เขามีความชำนาญในการทำ ระบบ Quick Charge นะชาร์จอย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นการที่เราเอาระบบ รถไฟที่มีแบตเตอรี่ในตัวกับระบบ Quick Charge ของบริษัทไทยที่มีความมีโน้ตฮาวอยู่เนี่ยนะรวมถึงบริษัท EA เนี่ยเขาก็ตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ ในประเทศไทยด้วยนะครับก็ตั้งเปิดไปเรียบร้อยแล้วมีโอ้โหคนไปเยี่ยมชมเยอะทีเดียวนะเพราะฉะนั้น เมื่อเอารถไฟกับระบบแบตเตอรี่แล้วก็ Quick Charge มาใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็เลยเกิดนวัตกรรมตัวนี้แหละครับคือเป็นรถไฟที่วิ่งเข้าไปในชานชาลา นะโดยที่ไม่ต้องมีการสตาร์ทเครื่องดีเซลให้มันเกิดควันพิษเกิดมลพิษที่เวลาวิ่งเข้าไปในพื้นที่ปิดข้างในนะครับเพราะฉะนั้น EA เนี่ยก็ ต้องบอกว่าได้โอกาสจากกระทรวงคมนาคมแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยจริงๆ EA เขาคุยกับกระทรวงคมนาคมโดยใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับเขาทำเรือไฟฟ้ามาแล้วนะวิ่งในคลองตัวทีวิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็แน่นอนเขาก็ทำโครงการรถบัสไฟฟ้านะครับที่วิ่งให้บริการในกรุงเทพมหานครเดี๋ยวรถไฟโทษทีรถเมล์อีกหลายสายในกรุงเทพเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นรถไฟฟ้าเป็นรถบัสไฟฟ้านะก็ EA นี่แหละก็ ขับดันนะอยู่เบื้องหลังแล้วก็แน่นอนเขา เรียกว่าเข้าไป take over สายรถเมล์หลายๆสายนะครับแล้วก็เปลี่ยนรถเหล่านั้นเป็นไฟฟ้าไปเลยนะก็ไม่ต้องเสียเวลาว่าจะต้องมาขายรถบัสไฟฟ้าก็ take over สายรถเมล์แล้วก็เอารถบัสไฟฟ้าตัวเองไปวิ่งซะเลย นี่ก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่เฉียบขาดมากนะครับสำหรับEA นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง EA เนี่ยเขาก็ร่วมมือกับภาควิชาการด้วยนะเพื่อจะเก็บข้อมูลแล้วก็ทำวิจัยอะไรต่างๆจะต่อยอดทำอะไรต่ออะไรไปสถาบันวิจัยที่เขา เข้าไปร่วมเนี่ยก็คือสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งก็ต้องบอกว่า มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับทาง CEO ของ EA นะครับคุณสมโภชนี่นะจบวิศวะที่ เจ้าคุณทหารลาดกระบังนี่แหละนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คุณสมโภชน่าจะจบที่ จุฬานะแต่ว่าแกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลาดกระบังนะฮะแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะฮะก็ สนใจเข้ามาร่วมในโครงการนี้ด้วยนะครับเป็นการเตรียมการทดสอบระบบสับเปลี่ยนขบวนนะฮะก็คือเขาเรียก shunting นะครับก็คือวิ่งเข้ามาถึงสถานีก่อนที่จะถึงสถานีบางซื่อเสร็จแล้วก็เอาเจ้าขบวนรถเมล์รถ ไฟฟ้าเนี่ยนะรถไฟไฟฟ้าเนี่ยวิ่งเข้าไปเทียบที่สถานีนะแล้วก็เอาไป เชื่อมต่อ แล้วก็สับเปลี่ยนหัวลากแล้วก็ลากขบวนรถไฟเข้าไปสู่สถานีกลางบางซื่อโดยที่ไม่ต้องปล่อยมลพิษ นะครับก็คาดว่าจะสามารถทำได้ทั้งหมดเนี่ยภายในปีนี้นะครับโดย หัวรถไฟนะ EV เนี่ยจะสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณสัก150ถึง200กิโลเมตรแล้วก็ มีนวัตกรรม Fast Charge Ultra Fast Charge นะครับที่ จะใช้เวลาเพียงแค่1ชั่วโมง นะในการ ชาร์จให้ แบบประมาณสัก 80% หรือเกือบเต็มเนี่ยเพราะว่าก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ยัง EA ใช้ในเรือไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละนะฮะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ช่วงแรกๆก็จะเป็น Ultra Fast Charge แต่ตอนหลังเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องเทคโนโลยี Battery Swapping หรือ Battery Swapping Station นะครับ ขึ้นมาเสริมด้วยนะครับเพื่อการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ในเวลาไม่เกิน10นาที นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าอนาคตเนี่ยทาง EA เขาอาจจะมองว่าพวกขบวนรถไฟทั้งหลายเนี่ย อาจจะมาเปลี่ยนเป็นขบวนรถไฟฟ้าเลยก็ได้เป็นรถไฟ EV อ่ะพูดง่ายๆนะครับ พอเป็นรถไฟ EV นะครับแล้ววิ่งไปได้สัก200กิโลก็ไปจอด10นาที นะ swap แบตเตอรี่นะครับเอาแบตเตอรี่ เปลี่ยนกับ ของเดิมที่วิ่งเกือบหมดแล้วก็เปลี่ยนเอาของใหม่ใส่แล้วก็วิ่งต่อไปอีก200กิโลนะฮะเพราะฉะนั้นใน ถ้า range ของขบวนรถมันวิ่งได้ประมาณ200เนี่ยก็หมายถึงว่าใน400กิโลเมตรเนี่ยจะต้องมีการจอดนะเพื่อ swap แบตเตอรี่นะสัก2ครั้งนะครั้งละ10นาทีก็ประมาณ20นาทีละ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งยาวละครับนะเพราะฉะนั้นก็ผมก็ถือว่าเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้รถที่เป็นรถไฟเป็น EV ได้ และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่ามันมีเรื่องของ เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะถูกพัฒนาขึ้นมาเมื่อเอา รถไฟ EV มาใช้แล้วนะครับแล้วก็จะมีการขยายผล ใช้งานในระบบขนส่งแบบจริงๆจังๆเลยนะเขาเชื่อว่าไอ้ระบบรถไฟ EV เนี่ยมันจะสามารถประหยัดต้นทุนพลังงานได้เนี่ยนะฮะประมาณสัก 40% นะครับเมื่อเทียบกับหัวรถจักรดีเซลซึ่งก็แน่อยู่ฮะ เราคิดว่ายังไง รถไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยยังไงก็ประหยัดกว่า ตัวเครื่องยนต์ดีเซลเพราะว่าเนื่องจากไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำมันอย่างเดียวนะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าไอ้ส่วนที่จะประหยัดไปได้หลักๆก็คือเรื่องของ maintenance cost นะครับการประหยัด ในเรื่องของงบประมาณบำรุงรักษา นะครับ ก็ทาง EA เนี่ยก็ออกมาสัมภาษณ์นะ ทาง CEO ของ EA ก็บอกว่าก็ถือเป็นก้าวแรกของ EA นะที่มาจับมือเป็นพันธมิตร กับประเทศจีนซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญในการ ผลิตรถไฟฟ้าแล้วก็ขณะที่ EA เนี่ยมีความพร้อมใน การออกแบบแล้วก็พัฒนาระบบนวัตกรรมการชาร์จแบบ Ultra Fast Charge นะครับ ก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น อาเซียน Logistic Hub ก็เป็นข่าวคราวที่ผมก็เพิ่งเอามาโพสต์ใน Auto Talk FM 96.5 ทาง Facebook นะครับ มีข่าวอื่นๆอีกหลายข่าวเหมือนกันมีเรื่องของ Toyota ตอนนี้ขยับ เร็วเลยนะครับในอินโดนีเซีย ก็มีการเปิดเผยการลงทุน 1.8 billion นะครับเพื่อผลิต รถยนต์ไฟฟ้าในอินโดนีเซียแล้ว แล้วก็มีการ เตรียมเปิดตัวรถไฟฟ้า 100% รุ่นแรกนะครับรุ่น Ayla AYLA นะครับ Ayla ก็แต่ก็จะไม่ได้ขายในแบรนด์ของ Toyota เลยนะก็จะเป็นรถขนาดเล็กอะแล้วก็จะขายในแบรนด์ของ Daihatsu ไปก่อนนะก็เริ่มจากการขายรถเล็กๆนะครับก็ sizing เดียวกับ รถ วู่หลิงของจีนซึ่งวู่หลิงเนี่ยก็เหมือนกับมีคนไทยก็พยายามนำเข้ามาเหมือนกันนะก็เห็นแวบๆนะครับก็จะเป็นรถไซส์เล็กพูดง่ายๆก็ Toyota เริ่มจากการไม่ได้ใช้แบรนด์ Toyota ขายนะครับแต่ว่ามาใช้แบรนด์ของ Daihatsu ซึ่งเป็นแบรนด์ของรถเล็กซึ่งก็ Toyota เป็นเจ้าของนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เขาเรียก การพัฒนาการของค่าย Toyota ซึ่งเขาก็ประกาศไปลงทุนในอินโดนีเซียไปซะแล้วนะครับ มีข่าวคราวหนึ่งที่เอามาโพสต์ให้อ่านกันใน Auto Talk FM 96.5 ทาง Facebook นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง TNN Tech นะครับก็ เขาบอกว่าเรื่องของ CATL นะฮะซึ่งก็คือเป็นบริษัทแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่ ที่สุดนะอันดับต้นๆของโลกในตอนนี้กำลังสร้างโรงงานแบตเตอรี่ใหญ่ที่สุด ในยุโรปอยู่นะครับ ก็คิดว่าจะลงทุนเป็นมูลค่าถึง 7,300 ล้านยูโร นะเพื่อที่จะผลิตป้อนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้กับค่ายต่างๆเยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นข่าวล่าตั้งแต่วันที่ 12 นะก็ผ่านมาไม่กี่วันนะครับ 12 สิงหาที่ผ่านมานะครับบริษัท CATL หรือ Contemporary Amperex Technology ประเทศจีนนะครับก็ประกาศลงทุนสร้าง โรงงานที่จะผลิตแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปมูลค่า 7,300 ล้าน ยูโรถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 14,800 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็เห็นบอกว่าจะมีกำลังการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะขนาดประมาณสัก100กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะ100 กิกะวัตต์ชั่วโมงไม่ใช่100กิโลวัตต์นะฮะ100กิกะวัตต์ชั่วโมงนะฮะโดยที่จะไปตั้งอยู่ที่ประเทศฮังการีนะฮะชื่อเมืองคือ เดรเบเซนนะครับในประเทศฮังการีก็ถือว่าเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ ลำดับที่2ในทวีปยุโรปของบริษัท ต่อจากโรงงานในประเทศเยอรมันนะครับคือ CATL เนี่ยไปลงทุนในเยอรมันมาแล้ว และตอนนี้ก็มาลงเพิ่มเติมในยุโรปอีกที่หนึ่งก็คือที่ฮังการี ก็คาดว่าจะมีการเริ่มก่อสร้างจริงๆภายในต้น ไม่ต้นปีหน้าก็ปลายปีนี้นะครับนะอาจจะปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า โรงงานผลิตแบตเตอรี่ที่ว่านี้นะครับมีขนาดครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางทีเดียว221เฮกตาร์นะครับ ก็ภายในบริเวณนิคมอุตสาหกรรมเมืองเดเบรเซนนะฮะโดยคาดว่าไอ้ แบตเตอรี่ที่จะเอามาผลิตเนี่ย จะสามารถส่งมอบให้กับลูกค้าก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหลายในค่ายยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz ไม่ว่าจะเป็น BMW นะครับไม่ว่าจะเป็นStellantis นะซึ่งก็ประกอบด้วยแบรนด์ลูกอีกหลายแบรนด์นะครับแล้วก็ Volkswagen นะครับ รวมไปถึงส่วนหนึ่งของการ ส่งเสริมการใช้พลังงานเนี่ยก็อาจจะเอาไปใช้กับพวก ของพลังงานทดแทนอย่างอื่นด้วย บริษัท CATL เนี่ยเขาบอกว่าเขามีเป้าหมายที่จะทำให้กระบวนการผลิตแบตเตอรี่ของโรงงานเขาเนี่ย ใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนนี่ไงนะฮะพยายามใช้พลังงานสีเขียวใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมเพราะว่ายุโรป มีเยอะอยู่แล้วนะครับ เอามาใช้เป็น พลังงานต้นทุน ในการที่จะเอามาผลิตแบตเตอรี่นั่นหมายความว่า เขาพยายามจะลด carbon footprint น่ะพูดง่ายๆนะครับปกติเนี่ยปัจจุบันนี้เรามีการพูดคุยถึง carbon footprint กันมากขึ้น โรงงานทุกโรงงานที่ผลิตอะไรก็ตามออกมาขายนะก็จะจำเป็นจะต้องไปดูเรื่องกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น จนขายสินค้าจนส่งถึงลูกค้าเนี่ย life cycle ของสินค้าเขาเนี่ยมันก่อให้เกิดมลพิษ ก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากน้อยแค่ไหนนะครับเสร็จแล้วทุกธุรกิจนะตอนนี้กำลังโฟกัสไปที่ Green Economy Circular Green Economy ซึ่งไอ้คำว่า Circular Green Economy เนี่ยก็คือพยายามทำยังไงให้มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับในช่วงเวลาใดก็แล้วแต่นะที่กระบวนการ ตั้งแต่เริ่มผลิตไปจนถึงกระบวนการส่งมอบถึงลูกค้าเนี่ยทำยังไงให้ปล่อยคาร์บอนน้อยที่สุด นะเพราะว่า ตอนนี้มันมีข้อตกลงร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าเรื่องของพลังงานทดแทนก็แล้วแต่ทำยังไงถึงจะปล่อยคาร์บอนให้น้อยที่สุดภายในปี 2030 เป็น carbon neutral บ้างเป็น net zero บ้างก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจทีเดียวรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็การค้า ของฮังการีเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายการส่งเสริมการลงทุนของประเทศนะที่พยายามจะเปิดรับนักลงทุนแล้วก็บริษัทต่างๆจากทั่วโลก เพื่อมีเป้าหมายให้ประเทศเนี่ยคือฮังการีเนี่ยเป็นจุดดึงดูดการลงทุนด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ หลายๆรูปแบบให้มาลงทุนในฮังการีเพราะว่า มันสามารถที่จะกระจายไปในยุโรปได้ง่ายว่างั้นเถอะนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าคือยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เป็น คิดว่าในอนาคตในตลาดมันจะเติบโตสูงมากในทุกประเทศของยุโรปนะด้วยข้อจำกัดเรื่องของกฎหมายมลพิษหรืออะไรต่างๆที่เราก็เห็นกันในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับว่า แต่ละประเทศพยายามประกาศที่จะเลิกใช้รถยนต์สันดาป ภายในปีต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็แน่นอนครับโครงการลงทุนสร้างโรงงานแบตเตอรี่ของบริษัท CATL ในของประเทศจีนเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นโครงการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศฮังการี ภายใต้ความร่วมมือการส่งเสริมของรัฐบาลฮังการีแบบเต็มที่เลยทีเดียว นะนี่ก็เป็นเรื่องของระดับรัฐบาลเขาลงมาเล่นกันนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปฮังการีมาในอดีตเนี่ยนะ แล้วก็ไปเยี่ยมชมโรงงานไม่ให้เยี่ยมชมอย่างเดียวไปตรวจรับเครื่องจักรในสมัยก่อน นะเป็นเครื่องจักรเขาเรียก gas turbine ที่เอาไว้ใช้ในโรงไฟฟ้าเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่อะ ตัวเครื่องจักรเนี่ยก็เป็น gas turbine เหมือนกับที่ติดอยู่ใต้ปีกเครื่องบินโบอิ้งอย่างนี้แหละครับนะเป็นกังหันแก๊สนะฮะที่หมุนๆอยู่ใต้ปีกเครื่องบินเนี่ยแต่ว่า ในธุรกิจอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาเอากังหันแก๊สตัวนี้มาผลิตไฟฟ้าด้วยก็คือเอาแก๊สใส่เข้าไปแล้วก็ปั่นออกมาผลิตไฟฟ้านะผลิตไฟฟ้าเสร็จนะความร้อนที่ได้จากปลายปล่องของตัวเครื่อง gas turbine เนี่ยเขาก็เอาไปต้มน้ำอีกรอบหนึ่งนะต้มน้ำเสร็จน้ำก็กลายเป็นไอไอน้ำที่ได้ก็เอาไปหมุนกังหันที่เรียกว่า steam turbine อีกรอบหนึ่งนะฮะก็อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า combined cycle ก็คือระบบที่เอา เครื่องยนต์ gas turbine มาผสมกับกังหันน้ำกังหันไอน้ำก็คือ steam turbine ด้วยนะครับ ก็ไปเยี่ยมที่ฮังการีนี่แหละมีโอกาสไปอยู่เป็นอาทิตย์อยู่เหมือนกันผมว่าน่าจะเป็นสัก2 อาทิตย์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ไปโรงงานไปตรวจรับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่ฮังการีก็จะพบว่า ประเทศฮังการีเนี่ยเขาสนับสนุนเรื่องเทคโนโลยีที่เป็นไฮเทคเป็นเทคโนโลยีที่ ทันสมัยเยอะทีเดียวนะโดยคงมีมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจเยอะ แล้วก็ที่สำคัญก็มันก็เวลาเอาเข้ายุโรปเนี่ยถ้ามาผลิตที่นี่ก็ ฟรีเลยฮะ free trade ใช่ไหมนั่นก็สามารถที่จะขายสินค้าได้ ในราคาที่ถูกนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ CATL เนี่ยก็ตั้งใจเข้าไปลงทุนตอนนั้นผมเข้าไปดูเนี่ย เขามีทั้งโรงงานตัวผลิตแก๊ส turbine ก็ประกอบนะแต่ตัวแกน engine จริงๆเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะส่งมาจากอเมริกาโดยตรงนะครับ แล้วก็เอามาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเอามาประกอบในประเทศฮังการี นะแล้วก็พอประกอบเสร็จก็สามารถที่จะกระจายไปทั้งในยุโรปแล้วก็กระจายไปทั่วโลกได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ CATL นะครับแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนอุตสาหกรรมไฮเทคอุตสาหกรรมยุคใหม่ในฮังการี ก็ต้องหวังแล้วครับว่าประเทศไทยเราจะมีโอกาสที่จะ ทำอะไรแบบนี้บ้างไหมนะครับ สนับสนุนเพื่อให้มันเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาในเมืองไทยมีคนมาลงทุนก็เหมือน EEC เขากำลังสนับสนุนอยู่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาคุยต่อในช่วงที่2พักแป๊บเดียวครับ